แล้วฝนตกค่ำใบตองหวานนาเคยดำเป็นนาหวาน ใส่แต่สารเคมีเขาบ่หอมลำบ่ตั้ง หวังทางเอ้ยแบ่ง จางแต่กันเอ้ย บ่มีความสัมพันธ์บ่มีหวานมีเว้าขอแห่งกันไปลงแขกหวังแต่เงินเพ็ญพระเจ้าสมัยนี้ตาเอ้ยตะวันฉ่ำสาวฟังลำอายสิได้เอิ้นสั่งนละนาง
โอ้ ย ตา
ท้องฟ้าสางพี่เฉลิมพลสิจากน้องไว้ใกล้แล้วโอ้โอ้โอ้ย แม่นห่างนางโอ้โอ้โอ้ย แม่นห่างนางเด้นาง โอ้
ย
ไม่ปันแต้มไอขอแนมเนจับวางซอยชุบใจที่เพพังลาพนางคนไข้
ละนา